จริงๆแล้วศูนย์สังคมพัฒนาเนี่ยเป็น แผนกหนึ่ง ของฝ่ายสังคมของสังฆมณฑลครับ ในการทำงานของฝ่ายสังคมของสังฆมณฑลเนี่ยเราแบ่งงานออกเป็นเจ็ดแผนก ซึ่งมีภารกิจด้านสังคมที่ต่างกันครับ แผนกพัฒนาสังคมเนี่ยหรือว่าศูนย์สังคมเนี่ยครับก็เป็นแผนกหนึ่งในเจ็ดของฝ่ายสังคมครับ ศูนย์สังคมพัฒนา มีหน้าที่พัฒนาสังคมนะครับถ้าตอบอย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็จะถามว่าพัฒนาสังคมในเรื่องอะไรบ้าง ครับผมก็จะยกตัวอย่าง อันแรกก็คือว่า เราพัฒนาคน ครับ ในความเป็นตัวคนก็มีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือพัฒนาด้านจิตใจ อันที่สองก็คือพัฒนาด้านคุณภาพชีวิต ครับ กลับมาที่การพัฒนาด้านจิตใจเนี่ย ครับ ก็ งานที่เราทำนะครับที่เป็น action ที่เราทำเนี่ย ก็ในเรื่องของการพัฒนาให้คนมี จิตใจที่ดีงามขึ้น โดยใช้ติตลมของพระเยซูนะครับก็คือ รัก รับใช้ นะครับแต่ในสังคมปัจจุบันในยุคปัจจุบันเนี่ยผมอยากจะเพิ่มคำว่าแบ่งปันซึ่งกันและกันเข้าไปด้วย นะครับ ในเรื่องของการทำงานพัฒนาด้านจิตใจเนี่ยนะครับ หรือส่งเสริมจิตลมเนี่ย ครับ โครงการหรือกิจกรรมที่เราทำเนี่ย ผมยกตัวอย่างโครงการเดียวก็คือเรื่องของการรณรงค์จิตลมมหาพรต ครับทุกท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาพรตในเทศกาล สี่สิบ วันครับ อันนี้เราทำทุกวัด นะครับ แล้วก็ มีอีกอันหนึ่งก็คือ มหาพรตในโรงเรียนหรือว่านอกเทศกาลเนี่ยนะครับเราก็ทำกับบรรดาครูนักเรียนผู้ปกครองอันนี้ทำตลอดปีครับ เพื่อให้ บรรดากลุ่มเป้าหมายของเราทั้งหลายเนี่ยจะได้มีจิตอารมณ์แบบพระเยซูก็คือรู้จักรักคนอื่นครับ รับใช้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ในยุคของปัจจุบันเนี้ยก็ แบ่งปันซึ่งกันและกันครับ ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ครับเราก็จะเห็นว่า ใน สังคมไทยของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆครับบางคนก็อาจจะ มีมาก ครับบางคนก็อาจจะมีน้อยหรือว่าเราจะพูดภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายบางคนรวยบางคนจนนะครับก็ คนที่รวยเราไม่ได้เป็นห่วงเพราะเขาสามารถที่จะเอาตัวรอดและดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดีครับส่วนคนที่ยากจนเนี่ยเราก็จะเข้าไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเขายกตัวอย่างกิจกรรมที่เราทำก็คือเอ่อเรามี โครงการเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับเราก็จะไปช่วยพี่น้องที่เป็นเกษตรกรทั้งหลายนะครับในเรื่องต่างๆให้เขาเข้าถึงสิทธิ์ แห่งรัฐ นะครับให้เขารู้วิธีการที่จะลดต้นทุนเพื่อเพิ่มรายได้มากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการทำออมทรัพย์และก็เครดิตยูเนียนนะครับถือเป็นการออมเงินแล้วก็การบริหารจัดการการเงินที่ดี ครับอันนี้ก็เป็นสองส่วนในภารกิจหลักๆของเรานะครับอาจจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ในปีสองปีนี้ที่เราทำเยอะขึ้นก็คือเรื่องของงานเมตตาสงเคราะห์ครับเราก็จะเห็นว่าช่วงโควิดระบาดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ช่วยในเรื่องของเอ่อ งานเมตตาสงเคราะห์ทั้งหลายนะครับคนที่ประสบภัยทั้งหลายนะครับ งานบ้านเมตตานะครับก็เป็นโครงการสืบเนื่องมาจาก สิ่งที่เราเข้าไปในชุมชนและเราก็เห็นว่าที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นปัจจัยสี่เนี่ยบางคนไม่ ไม่ไม่พร้อม นะครับไม่ถูกสุขอนามัยนะครับบ้านก็ไม่มีส้วมนะครับที่นอนก็ฝนสาดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ พยายามที่จะเข้าไปแล้วก็ ไปปรับปรุงบ้าน นะครับ ทำให้ถูกสุข อนามัยนะครับ หรือว่าถ้าบางบ้านมัน พังจริงๆเราก็สร้างให้ใหม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำไปแล้วสิบหลังด้วยกันนะครับด้วยงบประมาณส่วนหนึ่งของสังฆมณฑลแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่มีน้ำใจดีที่พร้อมที่จะแบ่งปันคนอื่นครับ ก็ผมอยากอธิบายแบบนี้ครับจุดเริ่มต้นของงานด้านสังคมของสังฆมณฑลจันทร์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มมันนานมากนะครับโดยมีจุดเริ่มต้นจาก ทุกวัดในสังฆมณฑล นะครับโดยมีคุณพ่อเจ้าอาวาสที่ประจำอยู่เนี่ย ดำเนินการงานด้านสังคมมาตลอดนะครับแต่ว่า ที่ เป็นทางการจริงๆเนี่ย เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับในปีนั้นเนี่ย พระคุณเจ้าเทียนชัยซึ่งเป็นพระสังฆราชณขณะนั้นได้แต่งตั้งคุณพ่อศรีลมชัยเผือก นะครับเป็นคนที่ทำงานด้านสังคมโดยเฉพาะในสังฆมณฑล นะครับ มาถึงตอนนี้ก็มีคนที่ได้รับการแต่งตั้งให้ทำงานรับผิดชอบงานด้านสังคมของสังฆมณฑลเนี่ยเป็น องค์ที่สิบหรือว่าคนที่สิบก็คือผมครับ ในเรื่องของสถานที่หรือสำนักงานของการของของศูนย์สังคมพัฒนาเนี่ยนะครับในช่วงแรกๆหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเนี่ย เราก็ใช้อาสนวิหาร ที่จันทบุรีเป็นสำนักงาน นะครับแต่ในช่วงหลังๆที่เราย้ายมาประมาณสี่สิบกว่าปีมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยเรามี background นิดนึงตรงที่ว่า ในช่วงนั้นเนี่ย มันมีเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่า border zone ที่เรารู้จักเนี่ยนะครับเขมรแตกเนาะสู้รบกันเกิดสงครามภายในก็จะมีผู้อพยพย้ายถิ่นข้ามจากฝั่งเขมร มาที่ชายแดนไทยนะครับตอนนั้นก็จะมีงานเรื่องของโคเออร์ นะครับงานเรื่องของโคเออร์ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นสนามงานเราก็เลยต้องจำเป็นต้องย้ายพื้นที่มาในสนามงานก็คือจังหวัดสระแก้ว นะครับในช่วงหลังๆเนี่ยงานเรื่องผู้อพยพย้ายถิ่นมันก็เริ่มน้อยลงนะครับแต่ว่า เรื่องของ คนยากจนหรือว่าเครือข่ายการทำงานเราเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่สระแก้วอีกหลายจุดเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่หรือมีสำนักงานอยู่ในจังหวัดสระแก้วแต่ว่าเราก็ทำงานทั่วสังฆมณฑลนะครับ ในเรื่องของ แนวทางการทำงานด้านสังคมในอนาคตเนี่ยครับ จริงๆแล้วเรามี คณะกรรมการเราเรียกว่ากรรมการอำนวยการของศูนย์สังคม ครับ คณะกรรมการเหล่านี้จะประกอบด้วยคนที่มีประสบการณ์ การทำงานด้านสังคมมาก่อน ครับ เราก็จะมาประชุมมารวมกันแล้วก็ วางแผนการดำเนินงานครับเรามีแผนสามปี แล้วก็มีแผนระยะยาวห้าปี นะครับซึ่งเรามองไปข้างหน้าแล้วก็คาดการณ์ว่าเราจะทำอะไรในอนาคต ครับ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็น เรื่องของการดำเนินงานเฉพาะกิจนะครับวันนี้เราไม่ทราบว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้สังคม ต้องการอะไรจำเป็นเร่งด่วนณตอนนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะทำงานเฉพาะกิจเรามีหลักการหรือมีวิธีการทำงานด้านสังคมอยู่ก็คือกระบวนการศึกษาสังคม นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาทางด้านคำสอนด้านสังคมเขาก็จะบอกว่าดูสัญญาณแห่งกาลเวลา Sign of time ครับ ดูว่าสังคมณปัจจุบันตอนนั้น ต้องการอะไร จำเป็นเร่งด่วนเรื่องอะไรแล้วเราจะทำเรื่องนั้น ครับ